สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชม Toyota CorollaCross นะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ นี่ คันนี้เป็นรุ่นตัวท็อปนะคะ แล้วติดตั้งตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สี่ สีบรอนซ์นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ ความยาวของตัวถาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตร นะคะ CorollaCross เนี่ยสามารถเลือกขนาดความยาวของตัวถาดได้ทั้งหมด สอง ไซส์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กกว่านี้หรือไซส์นี้ก็ได้นะคะ แต่ทีนี้คุณลูกค้าเลือกไซส์นี้นะคะ เพราะว่าทาบดูแล้วแล้วดูแล้วสวยเหมาะกับรถคุณลูกค้านะคะ สวยสดงดงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ พาไปชมด้านหลังนะคะ นี่มุมด้านหลังนะคะ สวยงามมากค่ะ ตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สี่ สีบรอนซ์นะคะ เข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ตัวคานขวางที่เราเลือกให้นะคะ เป็นคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์สอง สีบรอนซ์นะคะ ซึ่งจุดเด่นของคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์สอง นะคะ ก็เหมือนอย่างที่เรียนแจ้งไปทุกครั้งนะคะว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ย เขาจะเป็นคานขวางที่สมส่วนมากและลงตัวมากในการติดตั้งตัวถาด แล้วเวลาเรานำสาแหรกตัวนี้ค่ะที่ยึดน็อตออกนะคะ ตัวคานขวางก็จะเรียบเนียนไปกับตัวรถโดยที่ไม่มีน็อตโผล่ออกมาเลยนะคะ นี่คือจุดเด่นของเขานะคะ และให้ดูขาขา CorollaCross ของเรานะคะ เรามีฝาไปให้นะคะ ฝาเดิมที่มากับรถนี่ถอดเก็บได้เลยนะคะ แล้วน็อตที่ใช้ในการติดตั้งทุกตัวจะเป็นน็อตสแตนเลสนะคะ หนาแข็งแรงตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องเจาะรถนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก แล้วก็ซันรูฟก็สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ คันนี้ติดตั้งตัวถาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ หรือจะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ ติดออกมาแล้วสวยมากนะคะ ระบุกับทางตัวแทนไปเลยนะคะ ว่าขอเป็นสินค้า SCR แท้ครบชุดตรงรุ่นนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้สวยๆแบบนี้ไปครอบครองเลยนะคะ เห็นไหมสวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวมีอะไรเราก็จะมาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวยงามค่ะ ติดออกมาแล้วสวยมากค่ะ ดูดีมาก ดูสมกับรถมากเลยนะคะ สวยงามนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆเนาะค่ะ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนและติดตาม SCR มาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ